เสียงคำว่าช็อกโลกดังก้องไปทั่ววงการทหารเมื่อกองทัพไทยเปิดเผยการทดสอบอาวุธที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในยุคนี้ กับพลังทำลายล้างที่แม่นยำจนแทบไม่น่าเชื่อ PHL-03 เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ขึ้นชื่อเรื่องการยิงระดมไฟอย่างมหาศาล ถูกจับคู่เข้ากับเทคโนโลยีหัวรบอัจฉริยะ KGGB ที่ทำให้กระสุนแต่ละลูกไม่เพียงแต่มีพลังทำลาย แต่ยังสามารถพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำถึงระดับเซนติเมตร เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตะลึงในประเทศไทย แต่ยังสะเทือนไปทั้งภูมิภาคและระดับโลก เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มอาวุธให้กองทัพ แต่เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ ลองจินตนาการถึงสนามรบที่ปกติแล้วการยิงจรวดหลายลำกล้องคือการสาดกระสุนอย่างถล่มทลาย เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ความแม่นยำเป๊ะ แต่คือการทำลายล้างเป็นวงกว้างเพื่อบดขยี้ศัตรู แต่วันนี้แนวคิดนั้นกำลังถูกเขียนใหม่ เพราะ PHL-03 รุ่นที่กองทัพไทยนำมาใช้งานไม่ใช่เพียงแค่เครื่องยิงระดมไฟธรรมดาอีกต่อไป มันคืออาวุธที่สามารถเล็งเป้าหมายเฉพาะจุด แล้วส่งกระสุนพุ่งเข้ากระแทกด้วยความแม่นยำในระดับที่แทบไม่น่าเชื่อ เมื่อมีหัวรบ KGGB มาประกอบเข้าด้วยยิ่งทำให้ทุกการยิงกลายเป็นการผ่าตัดที่ศัตรูไม่มีวันหนีรอด หลายคนอาจสงสัยว่า PHL-03 คืออะไรและมีที่มาอย่างไรจริงๆ แล้วมันคือระบบจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนามาจาก BM-30 Smerch ของรัสเซียแต่ถูกปรับปรุงและผลิตโดยจีนความโดดเด่นของมันอยู่ที่การยิงกระสุนขนาด 300 มิลลิเมตรได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร พร้อมกับความสามารถในการปล่อยกระสุนต่อเนื่องได้ในเวลาอันสั้น ส่งผลให้พื้นที่ขนาดใหญ่สามารถถูกทำลายได้ภายในไม่กี่วินาทีทว่าในยุคสงครามสมัยใหม่ปัญหาใหญ่ขององค์การยิงถล่มคือความแม่นยำ เพราะถึงแม้จะทำลายล้างได้มากแต่หากพลาดเป้าไปเพียงเล็กน้อยก็อาจไม่เกิดผลที่ต้องการ หรืออาจสร้างความเสียหายข้างเคียงโดยไม่จำเป็น แต่การพัฒนาในครั้งนี้ได้แก้โจทย์นั้นอย่างสิ้นเชิง หัวรบ KGGB หรือ Kit Guidance GPS Bomb คือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนกระสุนธรรมดาให้กลายเป็นกระสุนอัจฉริยะ อุปกรณ์ขนาดเล็กที่ติดตั้งเข้ากับกระสุนหรือระเบิดสามารถรับสัญญาณดาวเทียมและควบคุมเส้นทางการบินของกระสุนได้อย่างแม่นยำ ทำให้เมื่อปล่อยออกไปแล้วมันจะสามารถเปลี่ยนทิศทางเล็กน้อยเพื่อเข้าสู่เป้าหมายได้ตรงจุด ด้วยการผสมผสาน PHL-03 กับ KGGB ทุกการยิงไม่ใช่แค่การถล่มแบบสุ่ม แต่คือการส่งกระสุนที่ถูกนำทางไปยังตำแหน่งที่ถูกกำหนดแบบพิกัด GPS ความคลาดเคลื่อนจึงเหลือเพียงไม่กี่เซนติเมตร ซึ่งถือว่าน้อยอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับพลังทำลายที่มากมหาศาลของหัวรบ 300 มิลลิเมตร การทดสอบที่ถูกเปิดเผยออกมาสร้างความฮือฮาอย่างมาก เพราะจรวดแต่ละลูกไม่เพียงแค่พุ่งออกไปด้วยเสียงคำรามกึกก้อง แต่เมื่อถึงปลายทางกลับปักเข้าสู่เป้าหมายจำลองอย่างแม่นยำจนผู้เชี่ยวชาญยังต้องตะลึง ไม่มีการเบี่ยงเบน ไม่มีการพลาดเป้าทุกการยิง คือการแสดงออกถึงความแม่นระดับศัลยแพทย์ และนี่คือสิ่งที่ทำให้กองทัพไทยได้รับการจับตามองในทันที ในเชิงยุทธศาสตร์ความสำคัญของเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มความสามารถให้กองทัพไทย แต่ยังเป็นการยกระดับการป้องกันประเทศไปอีกขั้น เพราะถ้ามองจากมุมมองคู่แข่งหรือฝ่ายตรงข้าม ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการที่รู้ว่าศัตรูสามารถยิงโจมตีได้แม่นยำขนาดนี้ ลองคิดดูว่าฐานบัญชาการคลังแสงหรือแม้แต่สะพานเชื่อมสำคัญหากตกเป็นเป้าหมายของ PHL-03 ที่ติดตั้งหัวรบ KGGB เพียงไม่กี่ลูกก็สามารถทำให้ระบบการรบของฝ่ายตรงข้ามพังทลายได้ภายในพริบตา ไม่เพียงเท่านั้นความแม่นยำระดับเซนติเมตรยังทำให้การโจมตีมีความยืดหยุ่นสูง เพราะไม่จำเป็นต้องระดมยิงถล่มในวงกว้างจนสิ้นเปลืองกระสุนหรือเสี่ยงสร้างความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างรอบๆการเลือกโจมตีเฉพาะเป้าหมายที่สำคัญทำให้กองทัพไทยสามารถใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่ากว่า และยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์สมัยใหม่ที่เน้นการโจมตีอย่างชาญฉลาดแทนที่จะใช้กำลังแบบไร้ทิศทาง อีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจคือการส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจโลก การที่กองทัพไทยแสดงความสามารถแบบนี้ออกมาทำให้หลายประเทศต้องกลับมาทบทวนการประเมินกำลังรบของไทยใหม่ทันที เพราะเดิมทีไทยอาจไม่ได้ถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีการรบล้ำหน้า แต่การเปิดตัวความแม่นยำของ PHL-03 และ KGGB ทำให้ภาพลักษณ์นั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันคือการประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่า หากคิดจะท้าทายก็ต้องคิดให้หนัก สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือการพัฒนาเพิ่มเติม เพราะแม้จะเป็นเพียงการทดสอบ แต่ในอนาคตมีความเป็นไปได้สูงว่ากองทัพไทยจะขยายการประยุกต์ใช้ไปยังรูปแบบอื่น เช่นการยิงเพื่อสนับสนุนการรบทางบก การป้องกันชายแดน หรือแม้กระทั่งการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้าน และในยุคที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยความตึงเครียดในหลายพื้นที่ การที่ไทยมีอาวุธที่สามารถถล่มเป้าได้แม่นยำถึงระดับเซนติเมตร ย่อมทำให้ประเทศอื่นไม่อาจประมาทได้อีกต่อไป ในมิติทางจิตวิทยาการเปิดเผยความสามารถนี้ยังสร้างผลลัพธ์อย่างมหาศาล เพราะมันทำให้กำลังพลไทยมีความมั่นใจมากขึ้นว่าประเทศมีเครื่องมือที่ทันสมัยในการปกป้องบ้านเมือง ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามย่อมรู้สึกกดดันอย่างหนัก การรบในยุคใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังคนเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับขีดความสามารถทางเทคโนโลยี และในเกมนี้ไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมที่จะเล่นในระดับสูง เมื่อมองไปข้างหน้าคำถามคือไทยจะเดินเกมนี้อย่างไร จะพัฒนาร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อสร้างระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งกว่าเดิม หรือจะพัฒนาเทคโนโลยีเสริมเพื่อเพิ่มพลังทำลายให้สูงขึ้น เรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นความลับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการก้าวกระโดดในครั้งนี้ทำให้ชื่อของ PHL-03 และ KGGB ถูกพูดถึงไปทั่วโลก และทำให้กองทัพไทยก้าวเข้าสู่เวทีที่ไม่อาจถูกมองข้ามได้อีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมข่าวการยิงทดสอบครั้งนี้ถึงถูกเรียกว่าช็อกโลก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงการทดสอบอาวุธ แต่คือการแสดงศักยภาพการส่งสารทางการเมือง และการสร้างยุทธศาสตร์ใหม่ให้กับประเทศ เป็นการเปลี่ยนจากการยิงระดมไฟแบบไร้ทิศทางไปสู่การโจมตีที่แม่นยำระดับผ่าตัด และสิ่งนี้เองที่จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญในสมการความมั่นคงของภูมิภาค